ว้าวทุกคนวันนี้พามาดูบรรยากาศยามเย็นๆใส่ไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยสำหรับบ้านของเราครับผมสวัสดีครับผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับ ว้าวทุกคน ใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยสวยงามมากวันนี้เมื่อกี้ช่างเขาลองไฟก็เลยถือโอกาสมารีวิวพามาชมบรรยากาศบ้านน็อคดาวน์ยามเย็นๆมาดูซิว่าช่วงเย็นๆมันใส่ไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยบ้านจะสวยงามขนาดไหนโอ้โหดูบ้านหลังนี้ตอนนี้งานก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วนะครับแต่ว่าหลังนี้ที่ผมมารีวิวมีเจ้าของแล้วหลังนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับลูกค้ามาสั่งจองเราไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยววันนี้พามาดูงานแล้วก็พามาดูว่าติดไฟแล้วสวยงามแค่ไหนนะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่6เมตรนะครับลึกลงไป8เมตรเลยเป็นบ้านหลังใหญ่ๆที่แบบเคยพามาดูที่เป็นแบบบ้านที่มันมีลวดลายเยอะๆตกแต่งลวดลายไหนใครชอบสไตล์แบบนี้ มาไหนใครชอบสไตล์แบบนี้คอมเมนต์แจ้งกด1ให้ผมหน่อยนะ อู้สวยงามนะทุกคน ถือว่า เสร็จออกมาก็ถือว่าสวยงามนะผมไม่น่าจะยังไม่เคยพามาชมบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะน่าจะยังไม่เคยมารีวิวแต่วันนี้ก็ถือโอกาสมาดูงานกับช่างด้วยเพราะว่ามีขึ้นบ้านด้วยหลังนึงแล้วก็วันนี้ก็เลยให้ช่างเขาลองไฟให้ดูนะครับ ผมพาไปดูบนบ้านกัน งานตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้วเยอะแล้วนะครับ ช่างก็ใส่ม้านั่งใส่อะไร ลงสีไป2รอบแล้วเหลืออีกรอบนึงเนาะนี่ประตูกันทรงกันสัตว์ก็ใส่ไว้เรียบร้อยที่เห็นต่ำๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปยกสูงนะครับลูกค้าอยากยกสูงอยู่1.50 เมตรนะครับ ขึ้นมาบนบ้าน ใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยสวยงามอยู่นะทุกคนโอ้โหบรรยากาศยามเย็นเนาะเอาไปไว้เป็นบ้านสวนบ้านพักผมว่าเหมาะเลยนะ เพื่อนมาอะไรต่างๆมานั่งเล่นหน้าบ้านได้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของระเบียง หน้าบ้านหลังนี้ลูกค้าก็ปรับแบบนะครับเป็นแบบบ้าน1ห้องโถง1ห้องนอนมีระเบียงหน้าบ้านกว้างๆดูฝั่งนี้ก็ใส่ระเบียงตกแต่งลวดลายสวยๆเลยทุกคน โอ้ไฟต่างๆฝ้าก็จะทำเป็นฝ้าหลุมแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของโซนระเบียงอีกนะระเบียงหน้าห้องนอนตรงนี้นี่ฝ้าต่างๆก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ยังมีม้านั่งอีกนะ มีระเบียงกว้างๆมีม้านั่งอีกนะโซนฝั่งนี้โอ้สวยงามทุกคน อันนี้สียังไม่เสร็จนะทุกคนขนาดสียังไม่เสร็จนะ ตรงนี้ลูกค้าก็ขอปรับแบบให้เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกด้านหน้านี่เป็นช่องแสงอะไรต่างๆ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องโถงนะนี่ฝั่งนี้จะเป็นห้องโถง โอ้ เป็นชุดประตูบานเลื่อนคู่ใหญ่ๆแบบนี้หน้าห้องโถงนะพื้นนี่ก็ยังไม่ลงนะครับเป็นพื้นนี่เป็นสีงานไม้อยู่เดี๋ยวลงพื้นอะไร เหลืองานเยอะอยู่นะ อันนี้เป็นส่วนของโซนห้องโถงนี่ ห้องโถงมีประตูหลังด้วยนะทุกคนมีประตูหลังเผื่อลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำครัวทำห้องอะไรเพิ่มข้างหลังนะครับ แล้วก็ในห้องโถงฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะ โอ้โหห้องน้ำสวยมาก ห้องน้ำก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่สุขภัณฑ์ใส่ฝักบัวอะไรต่างๆให้ครบเรียบร้อยนะนี่ห้องน้ำใหญ่ๆเลยทุกคนขนาด2 คูณ 2 เมตรนี่ห้องน้ำติดอ่างล้างหน้าติดชักโครกสุขภัณฑ์ต่างๆให้ครบๆแบบนี้เลยนะนี่ก็จะพร้อมใช้งานแบบนี้เลยในส่วนห้องโถงจากห้องโถงนะห้องโถงก็จะมีห้องนอนฝั่งนี้นี่อันนี้ห้องนอนจะอยู่ในส่วนของห้องโถงนะ ลูกค้าก็เลือกแบบเองเลยเข้ามาฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ โอ้ ว้าวห้องนอนใหญ่ๆเลยขนาด 3 เมตรลุกขึ้นมา 4 เมตรเลยนะครับ3คูณ4เมตร แล้วก็มีไฟดาวไลท์ไฟอะไรต่างๆให้แล้วก็ไฟเนี่ย ปรับระดับปรับแสงได้เป็นไงปรับสีเป็นสี warm light สีขาวสีอะไรโอ้โหเป็นไง ออปชั่นครบๆเลยห้องน้ำก็เข้าจากฝั่งนี้ได้เลยนะครับห้องน้ำจะเป็น1ห้องน้ำแต่ว่าสามารถเข้าได้2ฝั่งนะครับเข้าจากห้องโถงก็ได้หรือว่าเราไม่อยากออกไปห้องโถงเราก็เข้าจากฝั่งห้องนอนฝั่งนี้ได้เลย เหลือแค่เก็บงานเตรียมส่งลูกค้านะหลังนี้สวยงามมากทุกคน บรรยากาศยามเย็น นี่เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้อันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะอันนี้พามาชมในช่วงเย็นเพราะว่าช่างเขาลองไฟเฉยเดี๋ยวถ้างานมันเสร็จ 100% ไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตไงฝากติดตามไว้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะออปชั่นทุกอย่างที่ผมรีวิวมาทุกอย่างแบบนี้เลยได้แบบ ออปชั่นจุกๆแบบนี้นะครับทางร้านเราขายในราคา 390,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ